อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดพร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง 421 สถานีทั่วประเทศขอนำท่านเข้าสู่รายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพดำเนินรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ผู้บริโภคปลอดภัยผู้ประกอบการก้าวไกลระบบคุ้มครองสุขภาพไทยยั่งยืน
ในปัจจุบันมีโรคภัยเกิดขึ้นมากมาย ส่งผลให้มีการคิดค้นและพัฒนาตัวยาใหม่ๆ มาใช้ในการรักษาโรคมากขึ้น และหนึ่งในนั้นคือ กัญชา ทางเลือกในการรักษาที่มีประโยชน์ในทางการแพทย์ คุณรู้จักกัญชาดีหรือยัง
อ๋อ กัญชาเป็นยารักษาโรคได้
จากนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์จากกัญชาในทางการแพทย์ เพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้ หรือเพื่อการศึกษาวิจัยและพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ซึ่งมีภารกิจในการกำกับดูแลยาเสพติดให้โทษ พิจารณาแล้วเห็นว่า กัญชาสามารถใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเสนอรายการตอบปัญหาคาใจกับสายด่วนอย. 1556
สวัสดีค่ะ สายด่วนอย. 1556 ยินดีให้บริการค่ะ
คือผมอยากจะซื้อยารับประทานเองต้องทำยังไงครับถึงจะปลอดภัยและถูกกับโรคครับ
ถ้าจะให้ปลอดภัยมองหาร้านยาคุณภาพหรือร้านยาที่มีใบอนุญาตจากอย.ดีกว่าค่ะ และก่อนใช้ยาชนิดใดก็ตาม ควรอ่านฉลากยาให้ละเอียด ซึ่งบนฉลากจะมีข้อมูลสำคัญได้แก่ เลขทะเบียนตำรับยา นอกจากนี้ยังมีตัวยาสำคัญ ซึ่งเป็นข้อมูลที่จะทำให้รู้ว่าเรากำลังใช้ยาอะไร จะได้หลีกเลี่ยงการได้รับยาซ้ำซ้อนได้ค่ะ อีกทั้งต้องปฏิบัติตามข้อบ่งใช้อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ แต่หากใช้แล้วเกิดอาการผิดปกติ ต้องหยุดยานั้นทันที แล้วปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ผลิตภัณฑ์สุขภาพในไทยอย.คุ้มครองความปลอดภัยภายใต้เขตการค้าเสรีด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ วันนี้ดิฉันนางสาวเจนกิจ ณัฐไทยสงฆ์กรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในนามตัวแทนคณะทำงานภาคประชาชนกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการโดยรายการนี้นำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพในแง่มุมต่างๆมาฝากคุณผู้ฟังเพื่อให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 30 มิถุนายน 2564 ก็ขอเฉลยคำตอบของสัปดาห์ที่แล้วที่คุณผู้ฟังทางบ้านได้ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลกับทางรายการกันเข้ามานะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วทางรายการได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกินยาให้ถูกวิธี ลดอันตรายสบายกายสบายใจ วันนี้ลุงจะมาเฉลยคำตอบให้ทราบกันนะคะ กับคำถามที่ถามว่า ยาบางชนิดกินแล้วห้ามขับรถ หรือทำงานที่เกี่ยวกับเครื่องจักร เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะทำให้เกิดอาการง่วงนอนได้ มียาอะไรบ้าง คำตอบก็คือ ได้แก่ ยาลดน้ำมูก ยาแก้แพ้ ยาแก้เวียนศีรษะ ยาแก้เมารถหรือยาที่ออกฤทธิ์ทำให้ง่วงโดยตรง เช่น กลุ่มยาคลายเครียด ยานอนหลับค่ะ สำหรับผู้ที่ตอบถูกเตรียมรับของรางวัลได้เลยนะคะ จากกระแสข่าวเกี่ยวกับกัญชา แล้วกัญชงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของผู้คนในสังคมเช่นกัน ทั้งนี้สามารถนำส่วนต่างๆของกัญชง ไปแปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ เช่น ช่อดอกนำไปผลิตยา สารสกัดจากกัญชง ใบนำไปผลิตอาหาร ผลิตภัณฑ์สมุนไพร เครื่องสำอาง น้ำมันจากเมล็ดกัญชง นำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ผลิตภัณฑ์สมุนไพร เครื่องสำอาง สารสกัดจากกัญชง นำไปผลิตเป็นเครื่องดื่ม เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์สมุนไพรเป็นต้น สำหรับวันนี้ทางรายการของเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์สมุนไพรแปรรูป มาพูดคุยในหัวข้อกัญชงพืชเศรษฐกิจไทย กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณรงค์ โพธิ์พฤกษานันท์หัวหน้างานวิจัยและพัฒนาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สวัสดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณรงค์ โพธิ์พฤกษานันท์หัวหน้าโครงการงานวิจัยและพัฒนาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณรุ่งสวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ
ก่อนอื่นก็ขอเรียกท่านอาจารย์แทนชื่อจริงนะคะ
ครับ
ค่ะในช่วงแรกของรายการอยากเรียนสอบถามท่านอาจารย์ในเรื่องของกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจจริงหรือไม่คะ
ครับจริงครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยอธิบายว่ามันจริงอย่างไรเพราะว่ากัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจจริงครับเป็นพืชเศรษฐกิจแบบตัวใหม่เลยนับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถนำมาแปรรูปและก็สร้างนวัตกรรมใหม่และก็สร้างรายได้ให้กับประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ประเทศหลากหลายเพราะว่ากัญชงนี้มีกระแสที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปมาตั้งนานนะครับแต่ว่ามันมามีกระแสดังๆก็ช่วงที่รัฐบาลได้เปิดโอกาสแล้วก็ปลดล็อกกัญชงให้มาเป็นพืชเศรษฐกิจกัญชงนี้มันแตกต่างกับกัญชาตอนนี้กัญชงก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ไอ้คำว่าพืชเศรษฐกิจจริงหรือไม่ก็เพราะกัญชงเนี่ยสามารถนำมาแปรรูปทำประโยชน์ได้
ค่ะ
หลายในกลุ่มอาชีพเช่น ในกลุ่มของอุตสาหกรรมในกลุ่มของอุตสาหกรรมด้านอาหารและก็แปรรูปในประเภทยาและก็เรื่องสมุนไพรก็ได้ครับดังนั้นมีนักวิชาการและก็หน่วยงานสถาบันต่างๆได้มีการพัฒนาพันธุ์ของกัญชงหลากหลายมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็สามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายของกัญชงเนี่ยก็สามารถต่อยอดทางเศรษฐกิจให้กับสมาชิกกัญชงเนี่ยมีทั้งใบทั้งเมล็ดทั้งเปลือกก็สามารถนำมาแปรรูปหลากหลาย
ค่ะ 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 ค่ะ
แปรรูปหลากหลายได้ดังนั้นจึงเป็นที่มาของคำว่ากัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่จริงครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะแล้วผลิตภัณฑ์กัญชงค่ะอาจารย์มีอะไรบ้างคะ
ครับต่อยอดจากคำถามเมื่อกี้เป็นพืชเศรษฐกิจแล้วต้องมีผลิตภัณฑ์แต่ว่าผลิตภัณฑ์ก็จะนำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ ในพืชกัญชงเนี่ยก็เป็นดอกเป็นเมล็ดเป็นเปลือกเป็นลำต้นเป็นรากก็นำมาแปรรูปหลากหลายนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเกี่ยวกับกลุ่มของเวชภัณฑ์ยาก็มีกลุ่มของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางก็มีสามารถแปรรูปได้แล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารดังนั้นจึงถือว่ากัญชงเป็นโอกาสทองของเกษตรกรที่ปลูกนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือปลูกกันมานานแล้วซึ่งในอดีตถ้าได้ศึกษาเรื่องราวก็เราจะพบว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9นะครับให้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมให้กับชาวไทยภูเขาเนี่ยได้ปลูกกัญชงมากขึ้นสามารถที่จะสร้างรายได้และก็เอามาแปรรูปเป็นเสื้อผ้าเป็นงานหัตถกรรมส่งมาให้มูลนิธิโครงการหลวงหน่วยงานของภาครัฐหน่วยงานของมหาวิทยาลัยสถาบันวิจัยด้านพัฒนาก็ได้พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์และมีการส่งเสริมกันอย่างจริงจังอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ยุคนั้นก็จะมีการส่งเสริมงานหัตถกรรมเกี่ยวกับการหักทอผ้าจากใยกัญชง
ค่ะ
จนทำให้มีการขายมีการส่งเสริมการค้ากัญชงจากชาวดอยชาวเขาที่โครงการหลวงรับมาเท่าไหร่ก็ขายหมดเป็นที่สนใจมากนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มีความสนใจในกลุ่มของพวกอนุรักษ์แล้วก็พวกที่จะส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของที่มีประโยชน์ที่มีคุณค่าและเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าใยจากกัญชงเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงามครับเป็นที่น่าสนใจและก็ออกมาออกแบบต่างๆนอกจากเสื้อและเป็นพวกผ้าหมวกกระเป๋าอย่างอื่นอีกมากมายครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกัญชงที่สามารถสร้างรายได้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะค่ะช่วงแรกก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่มาให้ความรู้ในเรื่องของกัญชงพืชเศรษฐกิจและผลิตภัณฑ์กัญชงมีอะไรบ้างช่วงนี้ไปฟังสาระดีๆกับทางรายการแล้วมาพบกับท่านอาจารย์ใหม่ในช่วงหน้านะคะ
ปัจจุบันได้มีพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษ ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด เพราะมีประโยชน์ต่อการแพทย์ และอุตสาหกรรมหลายประเภท ทำให้สามารถสร้างและเพิ่มรายได้ให้กับประเทศไทยได้จำนวนมหาศาล พืชชนิดนั้นก็คือ กัญชง หรือเฮมป์
แช่เท้าดูดสารพิษพิชิตโลกได้
เครื่องควอนตัมตรวจโรคร้ายได้ถึง 40 ชนิด
ยาเม็ดล้างไตได้ผลจริง
ไปกันใหญ่แล้ว
สิ่งที่แชร์อาจไม่ชัวร์หากอยากชัวร์ต้องเช็คชัวร์แชร์
ในช่วงที่2ของรายการเรียนสอบถามท่านอาจารย์ค่ะนอกจากกัญชงพืชทางเศรษฐกิจแล้วยังเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตอย่างไรบ้างคะ
ครับผมเรื่องนี้พอพูดถึงกัญชงเป็นพืชของชาวเขาคำว่าชาวเขาก็คือกลุ่มชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่โดยเฉพาะทางเหนือนะครับถ้าคนไทยก็คงจะเข้าใจทางเหนือมีหลายเผ่าเช่นไทยลื้อไทยดำไทยอาหมกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับวิถีชีวิตของชาวเขามากดังนั้นกัญชงถือว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตความผูกพันกับชาวเขาชาวชนเผ่าเขาตั้งแต่เกิดนะครับ
ค่ะ
เราเห็นได้ว่าเขาสามารถนำเส้นใยกัญชงมาทำเป็นสายมงคลก็มีครับแล้วก็สามารถเอาเส้นใยกัญชงซึ่งเป็นเส้นใยที่เหนียวแข็งแรงกว่าฝ้ายสวยงามครับแปลกตาดีเป็นเส้นใยที่มีลักษณะเฉพาะตัวครับเมื่อมาแปรรูปแล้วก็ทำให้นุ่งห่มมันนิ่มโดยทั่วไปก็เป็นที่ชื่นชอบของกลุ่มอนุรักษ์ที่มีความสนใจครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับลองหันไปดูเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นญี่ปุ่นก็ถือว่าใยกัญชงเป็นเส้นใยมงคลครับเช่นเดียวกับชาวม้งของเราก็เช่นเดียวกันครับญี่ปุ่นเขาเอามาตัดเป็นกิโมโนเป็นเสื้อผ้าที่มีความทนทานนับร้อยปีนะครับดังนั้นในวิถีชีวิตของกลุ่มชาวเขาหรือชาวม้งเนี่ยเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องกัญชงมากเพราะว่าเขาถือได้ว่าเป็นพืชที่มีความมหัศจรรย์ครับ ดังนั้นเขาจะมีวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจะเกี่ยวข้องกับการนำเส้นใยมาผูกต้อนรับฝันบายศรีสู่ขวัญความเชื่ออย่างหนึ่งที่สำคัญของชาวม้งก็เชื่อว่ากัญชงเนี่ยเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกเทพเจ้าหรือโลกบรรพบุรุษของเขาก็ถือว่าต้นกัญชงก็คือต้นไม้ที่เป็นมงคลและสามารถทำพิธีกรรมเช่นนำมาเป็นสายมงคลสายสิญจน์ต่างๆแล้วก็เวลาเขาจะสวมใส่เสื้อที่มาจากต้นกัญชงถือว่าเป็นเสื้อที่มีความสวยงามเป็นเสื้อที่เป็นมงคลกับเขานะครับในวันทำถึงวันขึ้นปีใหม่ในวันสำคัญของชนเผ่าเขาก็จะแต่งกายด้วยเสื้อที่ตัดเย็บหรือแปรรูปมาจากใยกัญชงครับนี่เป็นวิถีชีวิตของชาวม้งเลยครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ไม่ว่าเราก็เสียชีวิตเกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายก็จะสื่อสารให้กับวิญญาณที่บรรพบุรุษได้ก็ถือว่าเสื้อที่ใส่เนี่ยถือว่าเป็นเส้นใยที่ส่งวิญญาณและก็ล่องลอยไปกับบรรพบุรุษของเขาได้นะครับนี่ก็เป็นที่มาที่ชีวิตของกัญชงกับชาวม้งนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะกัญชงสามารถนำไปใช้ประโยชน์หรือผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมใดได้บ้างคะเรียนสอบถามท่านอาจารย์ค่ะ
ครับเมื่อกี้ก็ได้กล่าวไปในข้อคำถามที่ผ่านมาว่ามีหลายอุตสาหกรรมนะครับเช่นอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมยาเป็นต้นแต่ว่าที่สำคัญก็จะเน้นในอุตสาหกรรมสิ่งทอครับ ซึ่งขณะนี้ก็มีที่คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นของมหาวิทยาลัยก็จะมีการนำเส้นใยกัญชงมาแปรรูปอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันหายากเพราะว่ากว่าจะติดต่อและประสานให้ส่งมาก็ค่อนข้างจะยุ่งยากในช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับแต่ที่ทราบโดยทั่วไปก็ผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมเพื่อเกราะกันกระสุนเป็นฉนวนที่กันกระสุนได้นะครับมีส่วนประกอบอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นอุตสาหกรรมเรื่องพรมเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์อีกมากมายและที่สำคัญที่เคยเจอก็เป็นพวกน้ำมันที่สกัดมาจากเม็ดกัญชงนะครับกัญชงนี่ใช้สกัดก็นำเม็ดมาทำเป็นส่วนประกอบน้ำมันนำมาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมความงามผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพก็ได้ที่ก็เกี่ยวข้องกับน้ำมันถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับที่สามารถใช้แทนถั่วและแป้งได้เป็นอย่างดีนะครับผม
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับผม
นอกจากกัญชงนะคะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนในแง่ของผลิตภัณฑ์สุขภาพสามารถใช้กัญชงเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ใดได้บ้างคะอาจารย์
ครับผมก็มีหลากหลายนะครับคุณรุ่ง
ค่ะ
อย่างที่กล่าวไปแล้วในเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้านอาหารใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสบู่นำกัญชงมาแปรรูปได้นะครับในทางอุตสาหกรรมด้านอาหาร
ค่ะ
รู้สึกกัญชงจะมีความต้องการและมีความสนใจมากเหมือนกันนะครับในเชิงอุตสาหกรรมด้านอาหารก็จะมีความสนใจแล้วก็ลองหันไปดูในต่างประเทศหลายประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สนใจที่จะมาลงทุนเกี่ยวข้องกับกัญชงและสามารถแปรรูปได้ส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆนี่มีหลากหลายนะครับในด้านอุตสาหกรรมสิ่งทออย่างที่กล่าวมาแล้วก็สามารถนำมาแปรรูปได้หลายอย่างทุกอย่างของกัญชงทั้งใบทั้งเมล็ดทั้งเปลือกสามารถนำมาเป็นผลิตภัณฑ์และก็ต่อยอดทางเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับผู้ที่ปลูกและประชาชนที่ให้ความสนใจในเรื่องของกัญชงครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ โพธิ์พฤกษานันท์หัวหน้างานวิจัยและพัฒนาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครที่ได้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรุ่งครับสวัสดีครับ
สำหรับกิจกรรมร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์สามารถติดตามคำถามและร่วมสนุกตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษได้ที่
เพจ Facebook FDApeople.
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่ากัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถนำมาแปรรูปสร้างนวัตกรรมใหม่สร้างรายได้ให้กับประเทศได้อย่างไรอย่าลืมตอบคำถามชิงรางวัลกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ขอเน้นย้ำประชาชนไม่ประมาท การ์ดอย่าตก ด้วยข้อปฏิบัติ 9 ข้อง่ายๆ 1. ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 2. ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ 3. อาบน้ำทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน 4. เว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร 5. หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด 6. ไม่อยู่ใกล้ผู้ป่วยไอ จาม 7. รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ 8. หมั่นทำความสะอาดพื้นผิววัสดุที่มีการสัมผัสบ่อย และ 9. ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้ และที่สำคัญควรหมั่นสังเกตตนเอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และอย่าลืมสแกนไทยชนะทุกครั้งที่ใช้บริการสถานที่สาธารณะต่างๆ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพผลิตรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังสวัสดีครับ